ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ จากเหตุการณ์ที่ทหารไทยบาดเจ็บหนึ่งนายเมื่อ 6 มกราคม 69 เนื่องจากกระสุนปืนคอจากฝั่งกัมพูชาตกใส่นะฮะและสะเก็ดเนี่ยโดนเข้าไปที่แขนขวาของทหารคนนั้น บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล ไม่ได้อันตรายมากตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว แต่มันเกิดขึ้นในช่วงที่เราตกลงหยุดยิงกันทั้งสองประเทศทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้กัมพูชาบอกว่าไม่มีเจตนา เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นฝั่งเขาเองก็มีทหารเจ็บระหว่างจัดระเบียบฐานและมันมีกระสุนจากกองขยะเนี่ยมันปะทุสะเก็ดก็โดนเข้าที่ทหารกัมพูชาเจ็บ2นายเหมือนกันไม่ได้ตั้งใจ เอกสารที่ส่งชี้แจงรายละเอียดมีแต่คำว่าเสียใจแต่ไม่มีคำว่าขอโทษครับอ้าวทำไมแบบนั้นล่ะทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะ กัมพูชาส่งหนังสือถึงกองทัพภาคที่2ครับหน้าตาแบบนี้แสดงความเสียใจกรณีทหารไทยบาดเจ็บ แต่ไม่มีคำว่าขอโทษนะครับ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2569 พลจัตวานิช นารงค์รองเสนาธิการภูมิภาคทหารที่ 4และเป็นประธานกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคกัมพูชาและไทย ทำหนังสือส่งถึงกองทัพภาคที่ 2 ครับกรณีที่ทหารกัมพูชาทำความสะอาดจัดระเบียบฐานให้มีความเรียบร้อย โดยเผาขยะที่รวบรวมเอาไว้ในฐานที่ตั้งในเขตอธิปไตยของกัมพูชาก็คือบอกว่าเขาจัดระเบียบฐานอยู่ในดินแดนของเขาอะ 7:27 น. 6 มกราคม ปี 2026 บริเวณมุมเบยครับหรือว่าช่องบกจังหวัดพระวิหาร กองกำลังกัมพูชาได้จัดระเบียบพื้นที่ฐานที่ตั้งทำความสะอาดโดยเผาขยะในเขตระหว่างนั้นเกิดเหตุระเบิดของกระสุนชนิด DKC ครับ ตกค้างอยู่ในกองขยะทำให้ทหารกัมพูชาที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณนั้นเจ็บสาหัสและเจ็บเล็กน้อยรวม2คน ทำให้เกิดความตื่นตระหนกกับกองกำลังฝ่ายไทยที่ตั้งฐานอยู่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดระหว่างเราทั้งสอง เขาชี้แจงแบบนี้ครับ ท่านเสนาธิการกองทัพภาคที่2และเป็นประธานกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา กรุณารับทราบดังนี้พวกเราขอแสดงความเสียใจต่ออุบัติเหตุในครั้งนี้และขอยืนยันอีกครั้งว่ากัมพูชายังคงยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี ในพื้นฐานของกรอบกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งในนามประเทศที่มีความรับผิดชอบสูงและรักในสันติภาพโอ้โหดูใช้คำแต่ละคำแต่ละประโยค แสดงความเสียใจ กับอุบัติเหตุเขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุครับ กัมพูชายังคงยึดมั่นในกรอบกฎหมาย และมีความรับผิดชอบสูงพร้อมทั้งรักในสันติภาพ รัฐบาลกัมพูชาและกองกำลังกัมพูชายืนยันอย่างจริงใจ ซื่อตรงขนลุก ในการเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชากับไทยที่เคยลงนามเอาไว้ 28 กรกฎาคมปี 68 รวมไปถึงข้อตกลงสันติภาพระหว่างกัมพูชาและไทยที่ลงนามไว้ 26 ตุลาคมปี 68 รวมไปถึงประกาศร่วมของการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป กัมพูชาและไทย สมัยที่ 3 ลงนาม 27 ธันวาคมปี 68 และเอกสารต่างๆ ตามกรอบคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ระหว่างภูมิภาคทหารที่ 4 กัมพูชากับกองทัพภาคที่ 2 ของไทย เพื่อฟื้นฟูสถานการณ์ให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว สร้างสันติภาพที่มีเสถียรภาพ รวมถึงความปลอดภัย ให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ หนังสือที่ส่งมาถึงฝั่งไทย ชี้แจงว่าเป็นอุบัติเหตุ และขอแสดงความเสียใจ แต่ที่เล่าไปที่อ่านไป ไม่มีเลยครับคำว่าขอโทษ ไม่มีเลยนะทำไมกัมพูชาถึงชี้แจงแบบนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ แล้วสถานการณ์ชายแดนมันจะไปจบเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้ครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามและกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ